เสียงสั่งจิต ติดตั้งโปรแกรมบวก เปลี่ยนชีวิตใหม่อย่างรวดเร็ว ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เอนหลังนอนเหยียดยาวราบไป แขนทั้งสองข้างวางขนานลำตัว นิ้วมือและฝ่ามือปล่อยตามสบาย ฝ่ามือคว่ำลง เท้าทั้งสองข้างแยกออกจากกันประมาณ แปดถึงสิบ นิ้ว ไม่ต้องให้ต้นขาสัมผัสกัน คุณอาจจะนอนโดยใช้หมอนหรือไม่ใช้หมอนก็ได้ ทำตัวเองให้สบายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ผ่อนคลายร่างกายตัวเอง ผ่อนคลายอย่างช้าๆ หายใจเข้าออกช้าๆ หายใจให้เต็มปอด หายใจเข้าออกช้าๆ มองจุดจุดหนึ่งบนเพดาน จากนั้นหายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง เก็บลมไว้ในปอดให้นานที่สุด แล้วหายใจออกช้าๆ คุณจะผ่อนคลายในทุกส่วนของร่างกาย ตอนนี้เรามาหายใจครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก หลับตอนนี้ ตอนนี้หายใจเข้าออกลึกๆอีกครั้ง ให้ลึกกว่าครั้งแรก หายใจเข้า หายใจออก หลับตอนนี้ ตอนนี้หายใจเข้าออกลึกๆ ครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก หลับตอนนี้ ตอนนี้ร่างกายของคุณเริ่มผ่อนคลาย ผ่อนคลายทุกกล้ามเนื้อ เส้นประสาททุกส่วนเริ่มหย่อนและอ่อนปวกเปียก หนังตาของคุณเริ่มล้าและหนักมากขึ้น ตอนนี้มันหนักมากขึ้นเรื่อยๆ หนังตาเริ่มปิด หนังตาเริ่มล้า หนังตาเริ่มหนัก และมันยากมากที่จะเปิดเปลือกตาเอาไว้ คุณไม่เลือกที่จะฝืนมัน เพราะคุณต้องการให้มันปิดจนกระทั่ง ฉันบอกให้คุณลืมตา ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณรู้สึกทั้งหมด จดจ่อไปที่เท้าขวา ผ่อนคลายนิ้วเท้าของคุณ จินตนาการเห็นมันเป็นยางที่ห้อยต่องแต่งจากเท้าของคุณ ปล่อยความรู้สึกไปที่เท้าทุกส่วน จนถึงส้นเท้า ทุกส่วน ทุกส่วน ตอนนี้ปล่อยความรู้สึกผ่อนคลายไปที่น่อง ให้กล้ามเนื้อที่น่องผ่อนคลายที่สุด อ่อนปวกเปียกที่สุด และผ่อนคลาย และตอนนี้ ขณะที่กล้ามเนื้อ และเส้นประสาทของคุณกำลังผ่อนคลาย ให้จิตใจของคุณ ผ่อนคลายเช่นกัน ให้มันล่องลอยไปยังสถานที่ ที่คุณชอบ รู้สึกมีความสุข ปล่อยให้จิตใจของคุณ สำรวจสถานที่นั้น ขณะที่คุณกำลังผ่อนคลายมากขึ้นไปอีก มากขึ้นไปอีก คุณหายใจได้อย่างง่ายดาย เหมือนกำลังหลับ สิ่งที่คุณใส่ใจและความตึงเครียดทั้งหมด ค่อยๆหายไป จางหายไป ขณะที่คุณกำลังดำดิ่งลึกลงไป อย่างช้าๆ ลึกลงไปในความผ่อนคลายนี้ ทุกๆลมหายใจของคุณ ทุกๆเสียงที่คุณได้ยิน ทำให้คุณหลับลึกลงไป ลึกลงไป ลึกลงไป ช่างสบายและผ่อนคลายที่สุด ตอนนี้ ปล่อยให้คลื่นความผ่อนคลาย ย้ายจากน่องข้างขวา ไปยังกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ที่ต้นขาของคุณ ปล่อยให้มันผ่อนคลาย อ่อนปวกเปียก ตอนนี้ ขาขวาทุกส่วน ผ่อนคลายที่สุด ผ่อนคลาย เบาสบาย ตอนนี้ โฟกัสไปที่เท้าซ้าย นิ้วเท้าผ่อนคลายที่สุด และทุกส่วนของเท้า ผ่อนคลาย คล้ายกับเท้าขวา อ่อนปวกเปียก และผ่อนคลายที่สุด ปล่อยให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายนี่เอง เคลื่อนไปยังน่องซ้ายของคุณ ปล่อยให้กล้ามเนื้อคลายตัวเต็มที่ ขาทั้งสองข้างของคุณ หนักอึ้งราวกับขอนไม้ ขณะที่คุณผ่อนคลายต้นขาซ้าย มันเริ่มรู้สึกหนักขึ้น และหนักขึ้น คุณรู้สึกง่วงมากขึ้น ตอนนี้ คลื่นความรู้สึกผ่อนคลาย เคลื่อนมายังสะโพก และหน้าท้องของคุณ คุณผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น คิดถึงหน้าท้องของคุณ ว่ามันคือลูกบอล ที่สูบลมเข้าไปจนเต็ม แล้วคุณปล่อยอากาศออกจากลูกบอลตอนนี้ คุณรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ท้องและบริเวณช่องท้อง ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางที่สุด ผ่อนคลาย ให้ลึกที่สุด หลับลึกที่สุด นิ้วมือที่แขนขวาขณะนี้ ผ่อนคลายที่สุด ตอนนี้ ข้อมือผ่อนคลาย ปลายแขนผ่อนคลาย ความผ่อนคลาย เคลื่อนขึ้นไปที่ไหล่ขวา แขนขวาทั้งหมดผ่อนคลาย ไร้ความรู้สึกใดๆ คุณอาจจะรู้สึกยิบยิบที่นิ้วมือนิ้วเท้าของคุณ นี่คือสัญญาณที่ดี ที่ทำให้คุณผ่อนคลาย ได้ลึกกว่านี้ และตอนนี้ ให้คุณผ่อนคลาย มากขึ้นไปอีก ผ่อนคลายได้ลึกกว่านี้ ดำดิ่งลึกลงกว่านี้ นิ้วมือซ้ายและแขนซ้ายผ่อนคลายที่สุด มือและแขนปล่อยสบาย ผ่อนคลาย เคลื่อนขึ้นไปถึงข้อศอก แขนทั้งหมดผ่อนคลาย ไหล่ซ้ายของคุณผ่อนคลาย ปลดปล่อยลงไป อ่อนนิ่ม อ่อนปวกเปียก ตอนนี้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน จากไหล่ไล่ไปที่บั้นเอว ปล่อยให้ความสบายนี้ ทำให้มันอ่อนนิ่ม เบาสบายที่สุด นุ่มที่สุด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ต้นคอ ปล่อยให้คางและกล้ามเนื้อแก้ม คลายตัว สบายสบาย คล้ายยางยืด ตอนนี้ปล่อยให้ดวงตาผ่อนคลาย ปล่อยวาง ผ่อนคลาย รู้สึกดี สบายตัวที่สุด ผ่อนคลายคิ้ว และหน้าผาก ปล่อยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ทุกๆส่วน รู้สึกเบาสบาย จากหลังไปจนถึงหนังศีรษะ อนุญาตให้ความผ่อนคลายนี้ แผ่ขยายทั่วศีรษะ ผ่อนคลาย ไล่จากหน้าผาก เลื่อนไปทางด้านหลัง จนถึงลำคอ ผ่อนคลายทุกส่วน เบาสบายทุกส่วน ทุกส่วนผ่อนคลายอย่างแท้จริง ตอนนี้คุณผ่อนคลายทุกส่วน อย่างเต็มที่แล้ว รู้สึกเหมือนร่างกายของคุณไร้ซึ่งกระดูก ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังพักอย่างเต็มที่ พักอย่างเต็มที่ และลึกที่สุดในสภาวะสะกดจิต จิตใจของคุณได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับความสงบนี้ จิตใต้สำนึกของคุณตอนนี้ ยินดีรับข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ ฉันรู้สึกมั่นใจ และรู้สึกปลอดภัยทุกครั้ง ฉันรักตัวเอง ฉันรักความสุข ฉันรักความคิดสร้างสรรค์ ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง การมีตัวตนอยู่ของฉัน มีคุณค่าและมีความหมาย ฉันเป็นที่รักและเป็นคนสำคัญ ทุกคนรอบตัวฉัน รักและซื่อสัตย์กับฉัน ทุกคนรอบตัวฉัน หวังดีกับตัวฉัน ฉันสมปรารถนาในทุกเรื่อง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันเป็นได้ทุกสิ่งที่ฉันอยากเป็น ฉันมีได้ทุกสิ่งที่ฉันอยากมี ฉันทำได้ทุกอย่างที่ฉันอยากทำ ฉันรักเงินของฉัน เงินทองเป็นสิ่งที่ดีและมีความสุข ฉันใช้เงินทองสร้างความสุขให้กับชีวิต ฉันมีความสามารถในการหาเงินล้านทุกวัน ฉันคู่ควรกับการมีเงินล้านทุกวัน การหาเงินล้านเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับฉัน ธุรกิจการงานของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันมีความสามารถสร้างธุรกิจไปหมื่นล้าน ฉันมีทั้งเงินและความสุข สุขภาพที่ดี สุขภาพของฉันแข็งแรง แอคทีฟที่สุด ฉันมั่นใจทุกขณะทุกย่างก้าวของชีวิต ฉันอายุยืนยาวและอ่อนเยาว์ที่สุด ฉันแข็งแรงทรงพลัง ทุกอวัยวะทำงานด้วยความรัก ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว ฉันรับผิดชอบ ฉันมีวินัย ฉันเก่งที่สุด ฉันคือผู้นำ ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ตั้งแต่ในอดีตจนวันนี้และอนาคต ทุกเรื่องในชีวิตสอนให้ฉันเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น รวยขึ้น ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้และต่อๆไป ฉันขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมาและนอนหลับอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจและโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยทุกวัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ คนดีๆ ฉันดึงดูดคนดีๆ คนที่เข้ากับฉัน รักฉัน ซื่อสัตย์เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันสำเร็จมั่งคั่งตลอดไป ฉันสมควรได้รับการปรบมือ ฉันเป็นที่ยอมรับจากคนทั่วโลก ฉันสง่างามและเปล่งประกายที่สุด ฉันโด่งดังมีคุณค่ามากที่สุด คนทั่วโลกอยากนำเงินมากมายมาใช้บริการฉัน คนทั่วโลกกลายเป็นลูกค้าของฉัน มีลูกค้าที่ดี มีเงิน จิตใจดี เข้ามาสู่ธุรกิจฉัน การงานของฉันเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นที่สุด ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ทุกวันเป็นวันที่ดีสำหรับฉัน ฉันมองเห็นแต่ความสุข ฉันมองเห็นแต่ความร่ำรวย ฉันคือคนโชคดีทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ซึมซับข้อความนี้ ทุกอย่างอยู่ในทุกอณูเซลล์แล้ว